สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสุธาดาบุญจันทร์นะคะวันนี้อ่ามาอ่านบทความภาษาอังกฤษนะคะ Paying the class into day society of early childhood learning is critical to the development ของดิโฟไซด์ดิเทคชิ่งยังชิลเดนอินเดอะบีบีเอลแพนบาร์เซนเรียนนิ่งอีส์เดอะควอลัมคูล่าอินไลท์วิดเดอะเดเวล็อปเมนต์ออฟเดอะแพนดิออฟเลนส์เอีย อาร์ตอะเรียนนิ่งโนเรตอะบาลเดอะเพนยูอาร์ตอะเบดทูดีไซอะเรียนนิ่งพลาวเลดบีบีเอลแฮปอะเฟนลี่เฮดโมเฟียตโนตซีเรียลดารอะวาเลตี้ออฟแอคทิวิตี้ซิวดเอน แฮปเดอร์ออฟเปอร์ตูนิตี้ทูเทคแอคชั่นชิลเดนเคนเพย์เดอะคลาสเดอะชิลเดนอาร์อินเตอร์คลาสอินทูเลสต์ทูพาร์ติคิส วอสทูคอนติบบับคอนเซนเทสออนยูซิงเคียติวิตี้แอนไอมาจีเนชั่นบัสเตอร์อินเล็กชั่นเบทวีเบทวิดเดอะฟิตในเดอะกลุ่มชิลเดนแคน เมโมเรียตติ้งพาร์ตเตอร์ลินนิ่งท็อปคอมเมนต์อะมอร์เซอร์คอมติดเดนเดอร์ชิลเดนแฮปเดอร์โพเดนเชียร์ทูยูออฟแอลออฟเดอร์พลัสแอนด์ชิลเดนวิวบีอะเบิร์นทู ดีพอยทูซอฟโฟครีมอินเดรเดลี่เล็บเดโมครีมออฟเท็กซ์ติ้งบีบีแอลชิลด์เดนทอยอาร์ออฟโฟเทสทูอิน that cammac would sing the chill will never lend to share and work fix to pram in class fook after the chill collie aking net and the full plan win เดะพาเลนชูด so ิสครับไล่เดะชิลเดนวิวลิงวิวเอชโฮมอินออเดอร์ทูแฟชั่นอินโซเวตตี้วิวแฮปปี้เน็ตเดอะเลนฟีดออฟเพย์ยิ่งเดอะไฟล์วาง คิวมิลาทูเดอะบีฮารเวิร์ดออฟชิลเดนเพย์แพมชิลเดนทูเดอะเรียลิตี้ออฟลิวแลนออฟโนเลดนอนนอ ทันทูเมชชิลเดอร์พลัสเดอร์ออฟพอตูนิตี้ทูโกอินทูแอนด์อะดูโซคอมพลีตทีเชอร์แอนด์พาเลสมัสเฮดแอนคอร์เลดชิลเดนทูพาวิดเอ็กออฟพอเยสอินวิวบีพาติ to c a r i y you h o r to make k i d go into a do who complete eat he i s paying the children pen p i s and w a l u the player h a s อะสตีลมูลาติ้งเอฟเิกออนเลอร์นิ่งแบรนด์เดวอลลอฟเมนต์สแตงเทนอินเทเลจินอินแทกทูนคอมมูเนิเคชันอินเทอร์เคชันวิวออนโนโทเมทอน The เอกอเอก turning a c f i l t i n g the o p h i n i a of author shoes tag s h e d texting BBL early plus development จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ